โอเคแต่ว่าได้ยินเสียงผมนะครับโอเคครับ อ่ะ ครั้งนี้นะครับเป็นข้อสอบติวสดครั้งที่หนึ่งนะครับในส่วนของรอบบุคคลภายใน นะครับซึ่ง ข้อสอบที่ผมจะนำมาติวเนี่ยนะครับนั่งออกวันนี้เลยนะ นะครับมันจะไม่อยู่ในข้อสอบ ห้าสิบชุดนะครับที่ผมจะทยอยให้อัพให้ทุกท่านในแต่ละวันจันทร์พุธศุกร์นะครับอันนี้จะเป็นข้อสอบใหม่ นะครับแล้วก็ไม่ใช่ข้อสอบที่ได้ติวไปในก่อนหน้านี้นะครับ โอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกัน นะครับ อ่ะผมพยายามปรับข้อสอบให้มัน ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่ารอบภายในเนี่ย นะ จาก สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยออกตัวบทนะครับออกตัวบททั้งนั้นเลยนะครับอ่ะเรามาดูข้อที่หนึ่งครับ ทั้งสองท่านครับ ผู้ใดต่อไปนี้ขาดเจตนาทุจริต ตามประมวลกฎหมายอาญา ข้อ เอ นะครับ นางขาวกลัวว่าสามีจะทำร้าย จึงเอาปืนของสามีเนี่ยไปทิ้งน้ำ ข้อ บี ครับ นายแดงไปบังคับชำระหนี้ กับนายดำซึ่งเป็นลูกหนี้นะครับ โดยพละการ นะครับก็คือ เขาตัวลูกหนี้เนี่ยไม่อยู่บ้านหรอกนะครับ แดงเนี่ยไปบังคับไปเอาทรัพย์สินของนายดำเนี่ย นะครับมาหักหนี้โดยพละการเลย นะครับแล้วก็ข้อ ซี ครับ นายเขียวเห็นนายฟ้าอริต่างสถาบัน นะครับจึงใช้มีดข่มขู่ ให้ตัวของนายฟ้าเนี่ยถอดเข็มขัด นะที่มีสัญลักษณ์ ต่างสถาบันออกแล้วก็เอาไป นะครับข้อดีครับ ทุกข้อที่กล่าวมาเนี่ยนะครับขาดเจตนาทุจริตทุกข้อเลย นะทั้งสองท่านตอบข้อไหนครับ อ่าคุณอนุพงศ์ตอบแล้วนะครับ คุณภูมินะครับคุณภูมิล่ะ อ่ะคุณภูมิก็ตอบข้อ บี นะครับทีนี้ อ่า ผมผมเชื่อว่าทั้งสองท่านเนี่ยน่าจะเคยคุ้นหูคุ้นตาของ ความหมายของคำว่าโดยทุจริตนะครับเพราะว่ามันเป็นองค์ประกอบภายใน นะครับที่เป็นที่เราเรียกว่าเจตนาพิเศษในความผิดอาญาบางฐานนะ นะครับทีนี้เรามาดูครับในบทนิยามของคำว่าโดยทุจริตเนี่ย นะครับในมาตราหนึ่งอนุหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเพื่อแสวงหาประโยชน์ที่ไม่ควรได้โดยชอบด้วยกฎหมายสำหรับตนเองหรือผู้อื่น นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าเราดูจากช้อยเนี่ย นะตามบทนิยามนะครับข้อไหนที่ทำไปโดยแสวงหาประโยชน์ ที่ไม่ควรได้โดยชอบด้วยกฎหมายสำหรับตนเองหรือผู้อื่น นะครับ แสดงว่าข้อนั้นเนี่ยมีเจตนาโดยทุจริต นะทีนี้เรามาดูนะครับ ฎีกาที่ สองหนึ่งหกทับสองห้าศูนย์เก้า นะอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับทุกท่านครับ จำเลย ยอมร่วมประเวณีกับผู้เสียหายเพราะต้องการสิ่งตอบแทนแต่ผู้เสียหายทำผิดข้อตกลง ให้จำเลยไม่พอใจจึงได้ทำร้ายจำเลยแล้วเอาปืนของผู้เสียหายไปทิ้งเพราะกลัวว่าผู้เสียหายจะยิง การเอาปืนไปทิ้งน้ำแสดงให้เห็นว่าไม่มีเจตนาที่จะครอบครองซึ่งปืนนั้น จึงไม่เป็นความผิดฐานชิงทรัพย์ เห็นไหมครับ ขาดเจตนาโดยทุจริตครับถ้าหากว่าขโมยปืนเข้าไปเพื่อทิ้งน้ำเนี่ย นะครับ ข้อ A เนี่ยขาดเจตนาโดยทุจริตนะครับเพราะไม่ได้แสวงหาประโยชน์ที่ไม่ควรได้โดยชอบด้วยกฎหมายเลย นะครับเอาปืนไปทิ้งเนี่ยเพราะว่ากลัวเขาจะมายิง นะครับเพราะฉะนั้นข้อ A เนี่ย ขาดเจตนาทุจริต นะครับทีนี้ข้อ B ครับ ขาดเจตนาทุจริตไหม นะครับ ตรงนี้นะ ฎีกาที่ สองศูนย์ศูนย์ทับสองห้าสี่สี่ นะครับ จำเลยขายรถยนต์และเครื่องนวดข้าวให้โจทก์ โจทก์ชำระเงินแล้วบางส่วนและยังค้างชำระส่วนที่เหลือ หลังจากนั้นเจ็ดเดือนเศษนะครับจำเลยกับพวกเนี่ยไปหาโจทก์ที่บ้านแต่ไม่พบ แต่ได้บอกภรรยาบุตรและน้องชายโจทก์ว่าจะเอารถยนต์และเครื่องนวดข้าวไป แล้วได้ยึดรถยนต์และเครื่องนวดข้าวกลับไปเก็บไว้ที่บ้านจำเลยเพราะโจทก์ยังชำระเงินส่วนที่เหลือไม่ครบดังนี้ การกระทำของจำเลยเป็นการใช้อำนาจบังคับตามสิทธิเจ้าหนี้โดยพลการ นะมิได้ดำเนินการฟ้องร้องบังคับให้ถูกต้องตามกฎหมายเป็นการกระทำโดยเจตนาให้โจทก์ลูกหนี้ใช้หนี้ค่ารถยนต์และเครื่องนวดข้าวหาได้มีเจตนาเอาไปโดยทุจริตไม่ นะครับเพราะฉะนั้น การที่ไปบังคับ ชำระหนี้โดยพลการเนี่ยนะครับ นะโดยไม่มีการใช้กำลังนะครับโดยไม่มีการขู่เข็นนะครับ ไปเอาทรัพย์สินของเขามาชำระโดยพลการเนี่ยศาลฎีกาวินิจฉัยนะครับว่า มีการเอาไปจริงครับแต่ว่าขาดเจตนาโดยทุจริตก็คือเขาเนี่ยไม่ได้แสวงหาประโยชน์ที่ไม่ควรได้โดยชอบด้วยกฎหมายหรอกนะครับเพียงแต่ว่าเขาเอาไปโดยเข้าใจว่าเป็นสิทธิ์ที่เขาทำได้เท่านั้นเอง นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อขาดเจตนาโดยทุจริตเนี่ย นะครับมันก็ไม่มีความผิดฐานลักทรัพย์นั่นเอง นะครับ ส่วนข้อ สี่ ครับ นะทุกท่าน ขู่เอาเข็มขัดเขาเนี่ยนะเป็นการเอาไปโดยทุจริตหรือไม่นะครับ อ่าอันนี้ฎีกาที่ หนึ่งศูนย์แปดสองทับสองห้าสามสี่ เมื่อพฤติการในคดีฟังได้ว่านะครับการกระทำของจำเลยที่สองนั้นมิได้จะเจตนาที่จะเอาเสื้อของผู้เสียหายไปเป็นของตนเอง นะครับอันเป็นการแสดงเจตนาทุจริตเกี่ยวกับทรัพย์ที่เอาไป แต่เป็นการแสดงอำนาจบาตรใหญ่ด้วยความคึกคะนอง ตามวิสัยวัยรุ่น นะครับที่มีความประพฤติไม่เรียบร้อยเท่านั้น มิใช่เป็นการมุ่งหมายจะเอาประโยชน์จากทรัพย์นั้น เห็นไหมครับถ้าเป็นการกระทำในลักษณะนี้ครับขู่เอาเสื้อช็อปนะขู่เอาหัวเข็มขัด นะครับพวกนี้เอาไปมันไม่ใส่หรอกครับมันไม่เอาไปขายหรอกแต่ว่ามันจะเอาไปทิ้ง นะครับเพราะฉะนั้นศาลฎีกาก็เลยวินิจฉัยว่าการเอาไปในลักษณะนี้ครับขาดเจตนาโดยทุจริต นะทุกท่านครับเพราะฉะนั้น ตามแนวคำพิพากษาของศาลฎีกา นะครับทั้งศาลฎีกาเนี่ย ผู้ใดต่อไปนี้ขาดเจตนาทุจริต นะต้องตอบว่าถูกทุกข้อ นะครับก็คือข้อ A ก็ขาดเจตนาโดยทุจริตครับ ข้อ B นะครับก็ขาดเจตนาโดยทุจริต ข้อ C ก็ขาดเจตนาโดยทุจริตเช่นเดียวกัน นะโอเคนะครับอันเนี้ยนะครับที่ผมเอามาพูดเนี่ยเพราะว่าผมอยากให้ทุกท่านได้ทำความเข้าใจกับ บทนิยามนะครับในมาตราหนึ่งอนุหนึ่ง นะครับในมาตราหนึ่งอนุหนึ่ง อ่ะโอเคนะครับ เราผ่านไปหนึ่งข้อแล้ว นะเดี๋ยวมาดูข้อที่สองครับ อ่า ข้อที่สองทุกท่านดูเลยนะครับ ข้อใดต่อไปนี้หมายถึงทางสาธารณะ ข้อ A ทางบกสำหรับประชาชนใช้ในการจราจร ข้อ B ทางน้ำสำหรับประชาชนใช้ ในการจราจร ข้อ C ทางรถไฟ นะข้อ D ถูกทุกข้อ ข้อไหนครับ ทางสาธารณะครับ สวัสดีคุณบ๊อบนะครับ คุณบ๊อบทันไหมครับถ้าทันตอบเลยนะครับข้อนี้ อ่าโอเคนะครับ ข้อนี้นะครับเราตอบตามบทนิยามครับนะทุกท่านครับนะบทนิยาม ในประมวลกฎหมายอาญาครับอนุสองทางสาธารณะหมายความว่าทางบกนะทางน้ำ สำหรับประชาชนใช้ในการจราจรนะครับและให้หมายความรวมถึงทางรถไฟนะครับและทางรถรางที่มีรถเดินนะครับสำหรับประชาชนใช้โดยสารด้วยครับเพราะฉะนั้น นะข้อนี้ก็ถูกทุกข้อนะครับ มาถึงข้อที่สาม ข้อใดต่อไปนี้หมายถึงสาธารณสถาน นะครับหรือว่าสถานที่สาธารณะนั่นเองนะครับ ข้อ A ร้านเสริมสวยขณะเปิดให้บริการ ข้อ B ร้านขายกาแฟ ข้อ C สถานการค้าประเวณีสถานบริการนะครับสถานบริการค้าประเวณี แล้วก็ข้อ D ถูกทุกข้อ สาธารณสถานครับ คุณอนุพงศ์ตอบแล้วนะครับคุณภูมิตอบแล้ว คุณบ๊อบ ตอบยังครับ อ่ะ โอเคนะครับ เอ่ออันดับแรกเลยนะครับทุกท่านครับเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่า สาธารณสถานเนี่ย นะมันมีความเกี่ยวข้องหรือว่ามันมี มันมีประเด็นไหนที่เราควรจะต้องจำมันด้วยนะครับประเด็นแรกเลยนะครับ ถ้าหากว่าการค้นตัวบุคคลในที่สาธารณะเนี่ย นะครับโดยหลักแล้วเราไม่ต้องมีหมายค้นใช่ไหมครับถ้าหากว่ามีกรณีที่มีเหตุอันควรสงสัยเนี่ย นะครับ บุคคลใดก็ตามมีท่าทีที่มีพิรุธเนี่ย นะครับเราที่เป็นพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจเนี่ยสามารถที่จะค้นตัวได้ นะครับแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่มันไม่ใช่สาธารณสถานนะครับแต่ว่ามันเป็นที่ละโหฐาน นะครับก็คือสถานที่ที่ไม่ใช่ที่สาธารณะเนี่ย นะครับตามปวิอาญาเนี่ยการค้นในที่ละโหฐานเนี่ยมันจะต้องมีหมายค้น นะครับเพราะฉะนั้น นะครับถ้าหากว่าเชื่อมโยงไปถึงข้อสอบในส่วนของวิอาญาเนี่ย มันก็จะมีเหมือนกันครับว่าสถานที่ใดต่อไปนี้เป็นสาธารณสถาน นะครับซึ่งไม่จำเป็นจะต้องมีหมายค้น นะ ท่านก็จะได้ทำความเข้าใจในประเด็นนั้นได้นะครับทีนี้เรามาดูความหมายของคำว่าสาธารณสถานก่อน นะครับ บทนิยามครับใน มาตราหนึ่งอนุสาม นะหมายความว่าสถานที่ใดๆซึ่งประชาชนเนี่ยมีความชอบธรรมที่จะเข้าไปได้ นะครับนั่นก็หมายความว่ามันไม่ใช่สถานที่ส่วนบุคคลครับ นะครับเป็นสถานที่ที่ใครก็สามารถที่จะเข้าไปใช้บริการได้ นะครับอ่ะเรามาดูนะครับสถานที่แรกครับร้านเสริมสวยขณะเปิดให้บริการ นะครับขณะเกิดเหตุร้านเสริมสวยของผู้เสียหายที่หนึ่งยังเปิดให้บริการอยู่ นะประชาชนทั่วไปรวมทั้งจำเลยทั้งสองเนี่ยมีความชอบธรรมที่จะเข้าไปได้นะครับไม่ถือว่าเป็นเคหสถานเห็นไหมครับเมื่อไม่ใช่เคหสถานเนี่ยก็เป็นสาธารณสถานนั่นเอง นะครับแต่ถ้าหากว่าร้านเสริมสวยเขาปิดให้บริการแล้วนะครับเขาดึงประตูเหล็กมาปิดแล้ว นะครับมันก็เป็นที่อยู่ที่นอนของเขาด้วย นะใครเข้าไปในเวลากลางคืนเนี่ยนะอันนี้จะเป็นการบุกรุกในเคหสถานละเพราะว่ามันไม่ใช่สาธารณสถานแล้วหลังจากที่เขาปิดบริการนะครับ ร้านขายกาแฟ นะครับประชาชนมีความชอบธรรมที่จะเข้าไปได้นะจึงเป็นสาธารณสถาน เห็นไหมครับร้านขายกาแฟนะพวกอเมซอนนะพวกร้านขายกาแฟต่างๆใครก็เดินเข้าไปใช้บริการได้ครับเพราะฉะนั้น เป็นสาธารณสถานนั่นเองนะครับแล้วก็อันสุดท้ายครับ สถานการค้าประเวณีหรือว่าซ่องโสเพณีเนี่ยนะไม่ได้หวงห้ามผู้หนึ่งผู้ใดจะไปหาความสุขกับหญิงโสเพณีเพราะฉะนั้นถ้าเป็นกรณีของห้องโถงนะครับห้องโถงนะเป็นสถานที่แบบ เอ่อยังไม่ใช่ห้องส่วนตัวเนี่ยนะถือว่าเป็นสถานที่ สาธารณสถาน นะครับเพราะฉะนั้นการไปค้น นะครับสถานบริการนะครับซึ่ง ไม่ได้ไปค้นในตัวของห้องเป็นห้องนะครับไปค้นที่มันเป็นห้องโถงอะไรเงี้ยนะครับ ไม่ต้องมีหมายค้นก็ได้เพราะว่าเป็นสาธารณสถานนั่นเอง นะครับ อ่าอันนี้คือ ข้อสอบข้อที่สาม นะครับ ข้อสอบข้อที่สี่ครับ ข้อใดต่อไปนี้ ไม่ใช่เคหสถาน นะไม่ใช่นะครับ ข้อ A เล้าไก่ ที่ไม่มีคนอยู่ นะอยู่ห่างจากเรือนเนี่ย ประมาณหนึ่งเมตร นะเรือนก็คือตัวเรือนบ้านนั่นแหละครับ B สนามหญ้าหน้าบ้าน C กุฏิพระ D ไม่มีข้อถูก คุณภูมิตอบแล้วนะครับ คุณอนุพงศ์นะครับตอบข้อไหนดีครับ อ่ะ คุณบ๊อบข้อ A นะคุณอนุพงศ์ก็ตอบข้อ D นะครับ ข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่เคหสถานใช่ไหมครับทีนี้เราต้องไปดูก่อนนะว่า แล้วเคหสถานมันคืออะไร นะทุกท่านดูนะครับในบทนิยามเนี่ย เคหสถานหมายถึงที่ซึ่งใช้เป็นที่อยู่อาศัยเช่น เรือน โลงเรือหรือแพ ซึ่งคนอยู่อาศัย และหมายความรวมถึงบริเวณของที่ซึ่งใช้อยู่อาศัยนั้นด้วย นะจะมีรั้วล้อมหรือไม่ก็ตาม นะครับเพราะฉะนั้น คำว่าเคหสถานเนี่ยนะครับภาษาอังกฤษเนี่ยมันใช้คำว่า private นะครับก็คือเป็นสถานที่ส่วนบุคคลนะ นะครับสถานที่ส่วนบุคคลเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายถึงเฉพาะตัวที่เป็นบ้านหรือว่าเรือนเท่านั้นครับ มันยังหมายความรวมถึงบริเวณของบ้านด้วย นะครับจะมีรั้วล้อมหรือไม่ก็ตามเพราะฉะนั้น จากความหมายเนี่ย นะเล้าไก่ที่ไม่มีคนอยู่แต่ว่าอยู่ห่างจากเรือนประมาณหนึ่งเมตรเนี่ยก็หมายความว่าเล้าไก่เนี่ย มันมันปลูกอยู่ติดกับเรือนเลย นะครับเพราะฉะนั้นมันยังอยู่ในบริเวณของบ้านอยู่นะอยู่ในบริเวณของเคหสถานอยู่ นะครับมันก็เป็นเคหสถาน ใช่ไหมครับส่วนข้อ B สนามหญ้าหน้าบ้าน นะในบทนิยามเนี่ยก็บอกว่า รวมถึงบริเวณ ของที่ซึ่งใช้เป็นที่อยู่อาศัยนั้นด้วยนะจะมีรั้วล้อมหรือไม่ก็ตามเพราะฉะนั้น สนามหญ้าหน้าบ้านเนี่ยนะมันก็ยังอยู่ในบริเวณของบ้านอยู่ ก็เป็นเคหสถานครับ กุฏิพระนะครับก็แน่นอนครับว่าเป็นที่อยู่อาศัยของพระภิกษุนั่นเอง นะครับก็พูดง่ายๆครับก็เป็น เป็นบ้านของพระเป็นเรือนของพระนั่นแหละ นะครับเพราะฉะนั้น ข้อตัวเลือกหนึ่ง สอง สามเนี่ย A B C เนี่ยนะครับทุกท่านครับ นะเป็นเคหสถานหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องตอบว่าไม่มีข้อถูกนะครับอ่าฎีกานี้เห็นไหมครับเล้าไก่ นะครับอยู่ห่างประมาณหนึ่งเมตรเนี่ย นะครับ นะถือว่าเป็นเคหสถานอยู่ นะครับ กุฏิพระเป็นเคหสถานเห็นไหมครับแต่ไม่ใช่สถานที่บูชาสาธารณะ นะครับแล้วก็อีกฎีกาหนึ่งนะครับ สถานที่เกิดเหตุแม้จะเป็นสนามหญ้าตลอดติดต่อเป็นผืนเดียวกันไม่มีรั้วล้อม รอบนะครับไม่มีเครื่องหมายแสดงให้เห็นว่าเป็นแนวเขตของบ้านพักก็ตาม แต่ก็เห็นได้ว่าเป็นบริเวณที่เกิดเหตุเป็นสนามหญ้าหน้าบ้านพัก นะครับถือว่าเป็นเคหสถาน อ่า เพราะฉะนั้น ตัวเลือกทั้งสามข้อนะครับ เป็นเคหสถานหมดเลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับมาถึงข้อที่ห้าครับ ข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่อาวุธ นะครับข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่อาวุธนะครับ ข้อ A ปืนลูกโม่ แต่ไม่มีกระสุนและแกนลูกโม่ ข้อ B ปากกาที่นำมาใช้แทงคน ข้อ C สเปรย์พริกไทย ข้อ D ไม่มีข้อถูก ข้อไหนครับ คุณบ๊อบตอบแล้วนะคุณบ๊อบตอบข้อ C สเปรย์พริกไทยเหรอครับ คุณอนุพงศ์ตอบข้อไหนดีครับ อ่าคุณอนุพงศ์ก็ตอบข้อ C ผมสเปรย์พริกไทยไม่ใช่อาวุธนะครับ คุณภูมินะครับคุณภูมิตอบข้อไหนครับ อ่าคุณภูมิตอบข้อดีอ่า อ่า ไม่มีข้อถูกนะครับทีนี้ ก่อนที่เราจะตอบข้อนี้เรามาทำความเข้าใจว่า ความหมายของคำว่าอาวุธเนี่ย นะครับมันมีความหมายว่ายังไงนะครับ อย่างที่พวกเราเคยเข้าใจมาโดยตลอดครับว่าอาวุธเนี่ยมันมีสองประเภทครับนะก็คืออาวุธโดยสภาพ นะครับก็คือโดยสภาพมันคืออาวุธ นะครับศาลฎีกาเคยวินิจฉัยนะครับแม้อาวุธนั้นมันจะใช้การไม่ได้เพราะมันขาดชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนเนี่ย มันก็ยังเป็นอาวุธอยู่ นะครับ สองครับ อาวุธ โดยจุดมุ่งหมายที่จะใช้ทำอันตรายนะครับประทุษร้าย แก่กายเนี่ยถึง อันตรายสาหัสอย่างอาวุธ นะครับอันนี้คืออาวุธประเภทที่สองก็คืออาวุธโดยจุดมุ่งหมายที่จะใช้ นะครับแต่ว่าอาวุธโดยจุดมุ่งหมายที่จะใช้เนี่ยสาระสำคัญเลยก็คือว่ามันต้องสามารถที่จะทำให้เกิดอันตรายสาหัสอย่างอาวุธได้มันถึงจะเป็นอาวุธ นะครับเพราะฉะนั้น จากตัวเลือกที่เราเห็นเนี่ย นะครับข้อ A เนี่ย ปืนลูกโม่แม้ ปืนลูกโม่แต่ไม่มีกระสุนและแกนลูกโม่เนี่ย อันนี้ก็ถือว่าเป็นอาวุธโดยสภาพอยู่ นะครับโดยสภาพมันยังเป็นอาวุธ นะครับ ส่วนปืนอ่าโทษทีครับส่วนปากกาที่นำมาใช้แทงคน นะครับโดยสภาพมันไม่ใช่อาวุธหรอกครับแต่ว่า เมื่อเอามาใช้ทำอันตรายสาหัสอย่างอาวุธได้เนี่ยนะมันก็เป็นอาวุธโดยจุดมุ่งหมายที่จะใช้ นะครับส่วนสเปรย์พริกไทยครับสเปรย์พริกไทยเนี่ยนะครับมันเคยมีคำวินิจฉัยศาลฎีกานะครับว่า มันไม่สามารถที่จะนำมาใช้ทำร้ายร่างกายใครจนได้รับอันตรายสาหัสได้เพราะอะไรครับเพราะว่าฉีดพ่นไปแล้วเนี่ยนะครับโอเคมันอาจจะแสบ แสบหูแสบตาแต่ว่ามันไม่ถึงขั้นที่จะทำให้ใครได้รับอันตรายสาหัส นะครับ อ่าทุกท่านดูได้เลยนะ นี่ ฎีกานี้นะครับ ศาลฎีกาวินิจฉัยนะครับว่าสเปรย์พริกไทยไม่ใช่อาวุธ นะครับไม่ใช่อาวุธนะครับเพราะว่าไม่สามารถที่จะทำอันตรายสาหัสอย่างอาวุธได้นั่นเอง นะครับ ดังนั้นข้อนี้ นะข้อนี้นะครับ ข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่อาวุธเนี่ยต้องตอบว่าข้อสี่ นะครับ